สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ พี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจองค์ไหนยังไงแล้วภาพไม่ชัดยังไงนะจ๊ะพี่ add ไลน์หาหนูได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะมาจ้ะพี่เรามาดูกันที่เล่มแรกจ้ะพี่จ๋าอันนี้จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่ อันนี้จะเป็นด้ามไม้นะคะ พี่อันนี้จะเป็นด้ามไม้แล้วก็มีรอยจานหลวงพ่อเดิมอย่างนี้เลยนะคะ พี่ตรงปลายก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่นะคะความยาวก็จะประมาณเลยข้อมือมานิดนึงนะคะ พี่นะคะความยาวจะเลยข้อมือมานิดนึงนะคะ พี่ขานะคะ สภาพมีดด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ คุณลูกค้าเล่มนี้ขอไว้ที่700 บาทพอจ้ะ เล่มนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นมีดด้ามไม้นะจ๊ะพี่เป็นด้ามไม้นะจ๊ะพี่จ๋านะคะ เป็นของหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่เป็นของหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋าสนใจยังไงภาพไม่ชัดยังไง ไม่ใช่ไม้มั้งคะพี่เป็นกระดูกมั้งคะ ไม่ใช่ไม้นะจ๊ะพี่ขอโทษขอโทษจ้ะพี่ ไม่ใช่ไม้จ้ะพี่เป็นกระดูกนะคะ คุณลูกค้าเป็นกระดูกจ้ะ700 บาทจ้ะพี่ เป็นกระดูกนะคะ พี่ขาเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขานะคะ ดูผงเนี่ยผงกันข้างในกระดูกค่ะพี่นะคะ ดึงเข้าดึงออกจ้ะพี่ ไม่ใช่ไม้นะคะ พี่เป็นกระดูกนะคะ พี่ขา700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ คุณลูกค้าคะเนี่ยค่ะ พี่ถ้าไม้มันต้องผุแต่นี่ข้างในเรารู้ว่าเป็นกระดูกเนี่ยเราก็มองรู้แล้วค่ะพี่นะคะ เพราะว่ามันติดมาอย่างนี้เราก็มองรู้แล้วค่ะพี่ขาขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้าค่ะถ้าไม่มั่นใจก็ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะ พี่ส่วนอันนี้จะเป็นมีดพระขันจ้ะพี่เป็นมีดพระขันหลวงพ่อเดิมความยาวก็พอๆกันเลยค่ะพี่จ๋านะคะ ความยาวก็พอๆกันนะคะ พี่ขาแต่ราคาไม่เหมือนกันนะคะ พี่ <laughs> ความยาวพอๆกันแต่ราคาไม่เหมือนกันจ้ะพี่มีรอยจานอย่างนี้นะคะ คุณลูกค้าขานะคะ ดึงออกมาก็จะเป็นมีดพระขันอย่างนี้จ้ะพี่เล่มนี้ขอไว้ที่ 1,500 บาทจ้ะ เล่มนี้ขอไว้ที่ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะ เป็นมีดพระขันหลวงพ่อเดิมนะคะ พี่ขานะคะ สนใจยังไงภาพไม่ชัดยังไงพี่ add ไลน์นะจ๊ะพี่จ๋า 0840659180 จ้ะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ พี่ขานะคะ เป็นมีดพระขันหลวงพ่อเดิมนะจ๊ะพี่ 1,500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้มาเป็นตลับอย่างนี้จ้ะพี่อันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้เขียนว่าป่านเนี่ยค่ะพี่นะคะสภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะจะเป็นเขี้ยวหลวงพ่อป่านจ้ะแล้วจะมีตะกรุดอยู่2ดอกแล้วก็จะมีสีผึ้งอันนี้ขอไว้ที่600 บาทพอจ้ะพี่ตลับนี้หนูขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขอคนที่รับได้ไม่เรื่องเยอะไม่มีปัญหาที่หลังนะคะ พี่อันนี้ถือว่าแจ้งในคลิปให้พี่ๆได้ทราบกันแล้วนะคะนะคะ อย่างที่เห็นค่ะพี่ขาสภาพอย่างนี้ค่ะ พี่ส่วนตัวแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้จ้ะอันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทนะคะ พี่ขานะคะ ปิดฝาค่ะพี่ปิดฝานะคะแล้วจะเขียนว่าป่านจ้ะพี่จ๋า600 บาทจ้ะส่วนอันนี้จ้ะพี่จะเป็นสร้อยค่ะพี่จะเป็นสร้อยประคำปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวจ้ะเป็นสร้อยประคำเก่าๆอย่างที่เห็นนะคะ พี่เส้นนี้ขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะเส้นนี้ขอไว้ที่ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะ พี่เป็นเม็ดประคำเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะ พี่เป็นเม็ดประคำเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะ คุณลูกค้าขาเส้นนี้ขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะพี่ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเป็นสร้อยประคำเก่าๆเม็ดดำๆอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะเป็นปิดตาหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวจ้ะพี่นะคะสวยงามมากจ้ะพี่จ๋ายิ่งของจริงนะคะพี่ถ้าได้สัมผัสจ้ะพี่จ๋านะคะสวยจริงๆค่ะพี่เส้นนี้ 1,500 ขอโทษจ้ะ1,300 บาทจ้ะพี่ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจากคุณลูกค้าขาส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหุ้มข้างของหลวงพ่อทองสุขจ้ะพี่600 บาทจ้ะ ตะกรุดนี้ค่ะพี่ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาเป็นตะกรุดหุ้มข้างของหลวงพ่อทองสุขจ้ะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จะเป็นเบี้ยแก้พ่อนุ่มวัดนางในจ้ะพี่ เบี้ยแก้พ่อนุ่มวัดนางในนี่ขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋ามีรอยจานด้วยนะจ๊ะพี่จ๋ามีรอยจานด้วยค่ะคุณลูกค้าขานะคะขอไว้ที่700 บาทจ้ะ ขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเบี้ยแก้พ่อนุ่มวัดนางในจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นสีผึ้งจ้ะพี่จ๋าเป็นสีผึ้งครูบาวังม้าเสพนางนะจ๊ะพี่เป็นสีผึ้งครูบาวังม้าเสพนางจ้ะพี่จ๋าสภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะนะคะภาพไม่ชัดยังไงสนใจองค์ไหนพี่ add ไลน์หาหนูได้เลยนะจ๊ะพี่ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะ add ไปขึ้นโทรหาแม่ค้าค่ะตลับนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋านะคะเป็นสีผึ้งม้าเสพนางคูบาวังนะคะพี่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋าสีผึ้งคูบาวังม้าเสพนางนะคะพี่600 บาทจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จะเป็นสีผึ้งหลวงปู่ทิมจ้ะพี่มาเป็นตลับเล็กๆอย่างนี้จ้ะพี่จ๋านะคะด้านบนก็จะมีเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมอย่างนี้เลยนะคะพี่ตลับนี้700 บาทจ้ะเปิดมาก็จะเห็นอย่างนี้จ้ะพี่จ๋ามีพระ1 2 3 4 5 6 7 องค์ 5 องค์จ้ะพี่จ๋านะคะ1 2 3 4 องค์ค่ะพี่มีพระหน้าปกมีศิวลีมีขุนแผนมีสมเด็จมีพระยอดธงมีพญาครุฑมีตะกรุดแล้วก็มีปลาจ้ะพี่จ๋านะคะเป็นสีผึ้งสีแดงนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นของ ขุนแผนหลวงเป็นของหลวงปู่ทิมจ้ะพี่ขอโทษจ้ะ เป็นของหลวงปู่ทิมจ้ะพี่เป็นตลับไม้ของหลวงปู่ทิมนะคะพี่ขาตลับนี้ขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่สนใจยังไงภาพไม่ชัด add ไลน์จ้ะพี่ add ไลน์หาหนูได้เลยนะคะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะคะพี่700 บาทจ้ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จ้ะพี่จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบจ้ะตะกรุดหลวงพ่อทบนี่แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะดอกเล็กนะคะพี่600 บาทจ้ะพี่จ๋าประมาณนิ้วกลางจ้ะพี่นะคะเป็นประมาณนิ้วกลางนะคะพี่นะคะขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าตะกรุดหลวงพ่อทบจ้ะส่วนอันนี้เป็นตะกรุดเก่าไม่ทราบที่จะเป็นเกลียวๆและมีรอยลงทองอย่างนี้จ้ะพี่เป็นเกลียวๆและมีรอยลงทองอย่างนี้นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะตะกรุดนี้600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าอันนี้จะเป็นตัวเล็กจ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่ตัวละ600 บาทจ้ะ อันจะเป็นตัวเมียจ้ะ ตัวเมียจ้ะพี่จ๋า600 บาทจ้ะพี่ตามภาพเลยนะคะพี่นะคะ จะเป็นเนื้อโลหะออกเหลืองๆอย่างนี้เลยค่ะพี่นะคะอันนี้คือตัวเมียตัวที่1 600 บาทจ้ะส่วนอันนี้ตัวผู้โดๆอย่างนี้นะจ๊ะพี่600 บาทเหมือนกันจ้ะจะปิดคู่จะปิดเดี่ยวก็บอกได้จ้ะพี่จ๋าตัวผู้ตัวเมียนะจ๊ะตัวละ600 บาทเท่ากันจ้ะพร้อมโอน600 บาทถ้วนจ้ะปลายทางหนูบวกเพิ่ม50 บาทนะคะคุณลูกค้า1องค์2องค์3องค์หรือ10องค์ก็แค่50 บาทจ้ะพี่จ๋าปลายทางจ้าส่วนอันนี้จะเป็นขุนแผนจ้ะ เป็นขุนแผนปูทิมจ้ะพี่เป็นขุนแผนปูทิมเลื่อมพลาสติกเก่าๆอย่างนี้นะจ๊ะด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะพี่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่อป่านค่ะเขียนว่ากรรมการค่ะพี่600 บาทจ้ะอันนี้แม่ค้าได้มาสภาพนี้เลยนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นหลวงปู่สุดวัดกาหลงจ้ะพี่มาในกรอบพลาสติกค่ะพี่ขารับประกันน้ำไม่เข้าแน่นอนจ้ะพี่องค์นี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะพี่เหรียญปู่สุดวัดกาหลงขอไว้ที่600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นพระพุทธไม่ทราบที่จ้ะพี่จ๋าน่าจะเป็นชินราชมั้งคะพี่ใช่ไหมถ้าพูดผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะคุณลูกค้านะคะแม่ค้าได้มาสภาพนี้นะคะคุณลูกค้านะคะ วัดลานขายเนี่ยวัดลานอะไรเนี่ย อะไรนะคะพี่นะคะตามภาพอะค่ะพี่หนูไม่ทราบว่าเหรียญอะไรนะคะพี่ถ้าจะปิดบอกว่าเป็นเหรียญพระพุทธนะคะพี่ขาเนี่ยค่ะอันนี้700 บาทจ้ะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เป็นอย่างที่เห็นเลยค่ะพี่700 บาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้จะเป็นขุนแผนกุวัดใหญ่ชัยมงคลจ้ะพี่500 บาทจ้ะ ขุนแผนกุวัดใหญ่ชัยมงคลขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะอันจะเป็นสมเด็จ1องค์จ้ะพี่จ๋า500 บาทจ้ะสมเด็จเก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยนะคะพี่องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นพระหน้าปกจ้ะ พระหน้าปกเนื้อโลหะไม่ทราบที่ไหนสร้างค่ะพี่ได้มาสภาพนี้จ้ะ500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นพระหน้าปกจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหล่อโบราณพ่อไปวัดกำแพงจ้ะ500 บาทเหมือนกันจ้ะนะคะ พี่ๆสนใจองค์ไหนยังไงนะจ๊ะพี่แล้วภาพไม่ชัดพี่ add ไลน์หาหนูได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทร 084-065-9180 จ้ะเหรียญหล่อโบราณพ่อไปวัดกำแพง500 บาทจ้ะส่วนอันจะเป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่จะพี่เป็นห่วงเชื่อมนะจ๊ะ500 บาทจ้ะนะคะด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะหนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่เหรียญหลวงพ่ออะไรนะคะพี่นะคะได้มาสภาพนี้500 บาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะ500 บาทจ้ะ เหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเหรียญเจ้าสัวเนื้อเงินลงยาจ้ะพี่ขอไว้ที่700 บาทจ้ะด้านหลังมีรอยจานจ้ะ ด้านหลังมีรอยจานจ้ะเป็นเจ้าสัวเนื้อเงินลงยาจ้ะพี่700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นวัดบ้านแหลมจ้ะพี่ขอไว้ที่500 บาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลม500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะเหรียญหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะพี่ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ ขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเหรียญหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจากคุณลูกค้า ปิดตาหลังแบบจ้ะพ่อแก้ววัดเครือวันจ้ะพี่500 บาทเหมือนกันจ้ะเนี่ยค่ะปิดตาหลังแบบพ่อแก้ววัดเครือวัน500 บาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อพ่อคล้ายค่ะพี่ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อคล้ายองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะคุณลูกค้าขาตามสภาพนะจ๊ะพี่500 บาทจ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังด้านหลังมีรอยจานองค์นี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ ปิดตาพลาสติกเปิดหน้าเปิดหลังจ้ะพี่ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นหลวงปู่สุขเนื้อว่านจ้ะพี่500 บาทจ้ะมีรอยจานด้วยจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าหลวงปู่สุขเนื้อว่านจ้ะ อันนี้หนูไม่แน่ใจว่าหลวงปู่หลวงพ่อโบยหลวงพ่อโบยหลวงพ่อโบยจับขอบจะ500 บาทจ้ะ หลวงพ่อโบยนี่ขอไว้ที่500 บาทนะจ๊ะพี่นะคะขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เหรียญพระพุทธไม่ทราบที่จ้ะมาอย่างนี้จ้ะพี่เนื้อจะออกทองทองหม่นๆหน่อยๆจ้ะ500 บาทจ้ะเป็นเหรียญพระพุทธเก่าไม่รู้ที่นะคะพี่500 บาทจ้ะ ปิดตาปู่นาคจ้ะวัดห้วยจระเข้จ้ะพี่จ๋ามีรอยจานทั้งหน้าทั้งหลังจ้ะ500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะปิดตาปู่นาควัดห้วยจระเข้จ้ะ หลวงพ่อวงจ้ะ500 บาทจ้ะ เสือพ่อวงขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ ปิดตาปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะ500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะปิดตาปู่ไข่วัดเชิงเลนจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อทองสุขจ้ะ500 บาทจ้ะพี่ รูปหล่อของพ่อทองสุขก้นอุดอย่างนี้จ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะลูกค้าปิดตาปู่ทิมจากคุณลูกค้าด้านหลังต่อโค้ดเลข3จ้ะพี่500 บาทจ้ะ ปิดตาปู่ทิมนะจ๊ะขอไว้ที่500 บาทจ้ะคุณลูกค้า500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพระกิ่งเก่าไม่รู้ที่จ้ะสวยๆอย่างนี้มีรอยจานจ้ะพี่มีรอยจานสวยๆอย่างนี้นะจ๊ะพี่กิ่งเก่าไม่รู้ที่จ้ะ600 บาทจ้ะ ไม่ทราบที่นะคะพี่สวยๆอย่างนี้600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะโอเคนะคะคุณลูกค้าค่ะสนใจองค์ไหนยังไงภาพไม่ชัดยังไงคุณลูกค้า add ไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะพี่ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ EP นี้ก็มีแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ